เอาหลักการก่อน ตำรวจเนี่ยเราเป็นหน่วยหลังครับ แล้วก็เรา ขึ้นกับ กองกำลังสุรนารีและกองทัพภาค2นะครับ ซึ่งแม่ทัพภาค2กับผู้บัญชาการภาค3มีการคุยกันตลอด ว่าอันนี้หน้าที่ใคร อันนี้หน้าที่ใคร ในเรื่องนี้ครับ การเตรียมกำลังเนี่ยเป็นการได้รับการร้องขอจากฝ่ายทหาร ผ่านท่านผู้บัญชาการภาค3เตรียมกำลังให้หน่อย กรณีที่อาจครับอาจจะมีการ ขึ้นชมเขา ตาเหมือน นั่นแหละนะครับ ก็ไปเขียนตามนี้นะแต่ว่า เกรงว่าการควบคุมดูแลเนี่ยจะเกิดการกระทบกระทั่งก็ที่ผ่านมาก็มีทั้งคนนั้นชี้คนนี้ด่าคนนี้ต่อยแต่ว่าเกรงว่าจะเกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์ในการกระทบกระทั่ง ขอให้ตำรวจเนี่ยเตรียมกำลังสำรองไว้เผื่อกรณีร้องขอเราก็จะใช้กำลังคฝ.ครับ สแตนบายไว้เฉยๆถ้าทาง แม่ทัพหรือ ผู้ที่อยู่แนวหน้าเนี่ยแล้วบอกว่าขอกำลังตำรวจมาช่วยดูแลความสงบเรียบร้อยนะก็เป็นหน้าที่เราครับเรื่องความสงบเรียบร้อย นอกนั้นยังไม่เกิดอะไรที่มีการผิดปกติครับมีแค่นี้ครับไม่มีอะไรที่อะไรเลยนะครับ
ทำไมไม่ใช้ต.